ถ้าเป็นน้องชายนะคงทำให้แล้ว
เอ้ย นั่นน้องชายก็ไม่ทำให้
ทำให้ มันอ้วนจอย
ขอร้องจอยดีๆ แล้วจอยจะนวดให้
Please มันเมื่อยเกินเยอะ
ต้องขอร้องจอยดีกว่านี้ จอยถึงจะนวดให้เฮีย
Please
เดี๋ยวจอยจะทำการนวดพี่ชายนะคะ ไหนขอร้องจอยสิ ไหน
มันนวดขาให้
<laughs> ขอร้องดีๆเร็ว
ไม่นึกขอร้อง
ขอร้องก่อน
หน้าที่
หน้าที่อะไร หน้าที่อะไรต้องขอร้องจอยดีๆ บอก please น้องสาวสุดสวย
Please ถ้าเป็นน้องชายนะคงทำให้แล้ว
เอ้ย นั่นน้องชายก็ไม่ทำให้
ทำให้
พี่ชายรอให้มานวดจนหลับไปแล้ว
He's on his way here.
สวัสดีนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปกิน Milkshake and Burger กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน นี่นะคะเรากำลังจะเดินไปกินข้าวกัน อยากกินมิลเชคมานานมากแล้วก็ขอเฮียจอร์จว่าเฮียจอร์จพามากินมิลเชคหน่อยได้ไหม เป็นเวลาห้าวัน เป็นเวลาห้าวันนะคะว่าจะได้กินมิลเชค เป็นเวลาห้าวันว่าจอยจะได้จะกินมิลเชค
มันอ้วนจอย
นิสัยไม่ดีเลย ค่ะเราถึงร้านอาหารแล้วชื่อว่า Maxwell ร้านอาหารแล้วเย่เดี๋ยวเราจะนั่งข้างนอกกันแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมออเดอร์กันนะคะ
Can we just do one uh fry and one sweet potato? Thank you.
Hi Cookie and cream milkshake
Blueberry cheesecake.
Blueberry cheesecake ลองกินกัน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
จริงเหรอ เราจะทานแล้วนะ อืม
อร่อย
อืม อร่อย
แปลกๆไงเพราะอันนี้หวานเกินแล้วกินอันนั้น อันนี้หวานแล้วมากินอันนั้น
อันนี้แปลกดีอ่ะ
ก็ใช่ไง
เหมือนแบบ อืม อืม อร่อย มันเหมือนสมูทตี้เนาะ
มันอร่อยไง Sure. Thank you.
Thank you. อันนี้เป็น
Wagyu
วากิว
อันนี้ wax max เหมือน
อืม น่ากินมาก
กับ sweet potato fry กับ regular fry
ยำยำ อันนี้เป็น fries นี่ อันนี้คือ sweet potato นะคะ กินกับ ranch ละกัน อืม อร่อย ส่วนในนี้เป็น regular fries อืม ตามด้วยมิลเชคค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะเฮียจอร์จ
เหมือนแมคโดนัลด์อะ
โอเค โอ้โห มัน มันถูกแพ้ที่แหละ อืม
ลองเลยอันนั้น
อืม
อืม
มันมีความจุยซี่มาก ส่วนนี้เป็นวากิวนะคะ มีเดียม อืม อร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เฮียจอยชอบอันนี้หรืออันแรกมากกว่ากัน ชอบวากิว
อันนี้อร่อยกว่า
จอยชอบวากิวมากกว่า
น้ำปังอร่อยกว่านะ
อืม เนาะ เราได้ทานข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะเดิน downtown เล่นก่อนเนาะ